Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ แปด คู่ตัวละครที่มีความสามารถคล้ายกันจนถูกนำมาเปรียบเทียบกันในเกม Genshin Impact นะฮะ เนื่องจากปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเกมตัวนี้ที่มีตัวละครใหม่ออกมาตลอดเวลาเนี่ย มันมักจะถูกเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละครเก่าที่มีอยู่แล้วเสมอเลย ทั้งด้าน skill damage และความสามารถโดยรวม โดยเฉพาะถ้าเกิดท่าเดียวกัน ตำแหน่งคล้ายๆกัน หน้าตาคล้ายกันแบบนี้เนี่ย โอ้โห โดนเปรียบเทียบแน่นอนนะ อย่างในสมัยก่อนเนี่ยตัวละครห้าดาวใหม่ๆเนี่ยก็จะถูกนำไปเปรียบเทียบกับห้าดาวตัวเก่าๆบางตัว หรือแม้กระทั่งสี่ดาวบางตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดมันดูไม่ค่อยเก่งดูเฉยๆอย่างเงี้ย โอ้โห โดนเปรียบเทียบว่าตัวเก่าเก่งกว่าแบบยับๆนะฮะ ซึ่งเราก็ได้รวบรวมมาแปดคู่ที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น บางตัวเนี่ยเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ ก็คือไม่ค่อยเก่งจริงๆ แต่บางตัวเนี่ยเปรียบเทียบไปปุ๊บมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปหลังจากนั้นทำให้ตัวที่ตอนแรกเนี่ยคิดว่าไม่เก่งมันเก่งขึ้นมาเลย ก็มีเช่นกันก็มาดูกันว่ามีคู่ไหนบ้าง บางคู่สูสีกันก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้เช่นเคยและฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้จากเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้สักครู่เดียวครับผม Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มาเริ่มมาเลยดีกว่าที่คู่แรกก็คือน้อง klee กับ yanfei นั่นเองนะฮะ ใครที่เคยเล่นส่วนตัวนี้มาจะเข้าใจได้เลยว่าทำไมมันถึงเอามาเปรียบเทียบกันว่า yanfei เนี่ยเท่ากับน้อง klee เวอร์ชันห้าดาว คนพูดกันแบบนี้เลยนะ อย่างแรกคือทั้งสองตัวเป็นตัวละครตำแหน่ง main ดี พี เอส ธาตุไฟ ยืนสนามเหมือนกัน และเป็นตัวสื่อเวทเหมือนกันด้วย อย่างที่สองรูปแบบการเล่นคล้ายกันมากๆ คือ klee เนี่ยมีรูปแบบการเล่นก็คือการโจมตีปกติสลับกับการชาร์จโจมตี ซึ่ง yanfei เองก็เล่นแบบนั้นเหมือนกัน ทำให้ตอนที่ yanfei ถูกปล่อยเข้ามาเกมใหม่ๆเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นน้อง klee เวอร์ชันสี่ดาวเลย คือรูปแบบการเล่นเนี่ยว่าคล้ายแล้ว damage ที่ทำได้ก็ใกล้เคียงกันด้วยนะ ถ้าเปรียบเทียบกันที่น้อง klee ซี ศูนย์กับ yanfei ซี หก จะเห็นได้เลยว่าใกล้เคียงกันมากๆ จนมีคนทำคลิปเปรียบเทียบสองตัวนี้เนี่ยหลายช่องมากๆเลยก็ไปหาดูกันได้ ถ้าเกิดวัดกันที่ damage แบบจัดเต็มจริงๆเนี่ยน้อง klee ก็จะแรงกว่านี้หน่อยเนื่องจากเป็นตัวห้าดาว แต่ yanfei ที่เป็นตัวสี่ดาวเนี่ยเล่นง่ายกว่าเยอะเลยโดยเฉพาะเวลาเจอมอนที่มันลอยได้นะ เนื่องจากลูกไฟของ yanfei เนี่ยมันลอยไปกระแทกมอนได้ แต่ว่าของน้อง klee เนี่ยระเบิดมันไม่ลอยเท่าไหร่นั่นเอง <laughs> อย่างเศร้าเลย เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยก็น้อง klee ก็เลยแทบไม่ต่างกับตัวสี่ดาวเลย คนที่เล่น yanfei สี่หกคล่องๆเนี่ยผมบอกเลยว่าดีไม่ดีเนี่ย damage ทำได้แรงกว่าน้อง klee ด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคู่แรกของเราในคลิปนี้นั่นเองนะฮะ ก็ได้แต่รอว่าเมื่อไหร่เขาจะ buff น้อง klee สักที แต่ดูแล้วเนี่ยก็คงไม่มีวันนั้นมานะใช่ไหมน้อง klee ดูเป็นตัวละครที่ถูกลืมไปแล้วนะฮะ ไปต่อที่คู่ที่สองก็คือ Venti กับ kazuha นั่นเองนะ Venti ถูกเทียบกับ kazuha เยอะมากๆ เพราะว่าต้องยอมรับว่าในบรรดาเทพทั้งหมดในเกมตอนนี้ Venti เป็นตัวละครเทพตัวเดียวที่น่าจะอ่อนที่สุดในด้านของ gameplay ที่สุดแล้ว คือแน่นอนในเนื้อเรื่องเนี่ย Venti ไม่อ่อนนะ แต่ในด้าน gameplay นี่อ่อนจริง เมื่อเทียบกับ kazuha ตัวละครที่เนื้อเรื่องเนี่ยก็เป็นเหมือนชาวบ้านคนธรรมดา ซึ่งแน่นอนมาจากตระกูลช่างตีดาบที่มีชื่อเสียง แต่ก็คือเทียบกับเทพไม่ได้เลย แต่ในด้าน gameplay เก่งกว่าเทพซะงั้น เรื่องที่ถูกนำมาเปรียบเทียบอย่างได้ก็คือเรื่องของการรวบมอนด้วยลมนั่นเองจุดเด่นหลักๆที่โกงมากของ Venti คือการรวบมอนจากท่าไม้ตาย เป็นการรวบที่นานที่สุดและกว้างสุดในเกม แต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเป็นมอนตัวเล็กๆเนี่ยมันจะรวบและลอยขึ้นสูงมากทำให้ตัวละครบางตัวตีไม่ถึง และรวบมอนตัวใหญ่ไม่ค่อยได้ด้วยนะบางทีก็ดึงมาแค่นิดหน่อย เมื่อเทียบกับ skill รวบของ kazuha ที่พอกดค้างมันจะรวบมอนมาตรงกลาง skill ของเราเลย มันกดง่ายกว่าเยอะเลยแถมไม่ต้องใช้พลังงานด้วยคือแค่กด E ค้างไว้รอ cooldown นิดหน่อย ก่อนหน้า kazuha เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าตัวรวบนอกจาก Venti เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีขนาดนั้นให้มันเปรียบเทียบเท่าไหร่อย่างซูโครสเนี่ยก็ชัดเจนว่ารวบไม่ได้เท่า Venti เลย แต่พอ kazuha มาปุ๊บโอ้โหมันรวบดีเหมือนกันแฮะแถมรวบเข้ามาในจุดศูนย์กลางมันต้องใช้พลังงาน อันนี้คือเรื่องแรกเลยที่ถูกเปรียบเทียบกันนะและเรื่องที่สองก็คือ Venti มีดีแค่รวบอย่างเดียว แต่เรื่องการ buff ทีมถ้าไม่นับ Artifact สีลมคือ buff ทีมไม่ได้เลย พอเอาไปเทียบกับ kazuha ปุ๊บโอ้โหขานั้น buff ความเสียหายธาตุให้ทีมได้เยอะมากๆ แล้วพอ Venti ไปเจอมอนที่รวบไม่ได้อย่างเช่นบอสอย่างเงี้ยก็คือไม่มีประโยชน์อะไรเลยจะพกเข้าทีม ไม่เทียบกับ kazuha ถึงแม้จะเจอบอสที่เวลาบอสตัวใหญ่มันรวบไม่ได้อยู่แล้ว แต่ kazuha ก็ยังสามารถ buff ทีมได้นั่นเองนะ ก็ไม่แปลกใจที่ที่หลายคนเนี่ยเรียก kazuha ว่าเป็นเทพลมตัวจริง <laughs> อย่างเศร้าเลย ก็นี่แหละ Venti ที่ถูกเอาไปเปรียบเทียบกับ kazuha ก็หวังว่าสักวันทางเกมจะ buff Venti ขึ้นมา ให้สมกับเป็นตัวละครเทพประจำเมืองบ้างนะฮะ วงเล็บก็ดูไม่น่าจะมีวันนั้นเหมือนกัน แต่ดูมีวี่แววกว่า klee เล็กน้อย ไปต่อที่คู่ที่ สาม ก็คือ Yae Miko และ Fischl คู่นี้เนี่ยชัดเจนมากไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่า Yae ตอนถูกปล่อยออกมาเนี่ยมีคนเอาไปเปรียบเทียบกับ Fischl ซี หก เยอะมากๆ แล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นดราม่าทั้งกลุ่มไทยกลุ่มต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะตอนที่ Yae มาใหม่ๆเนี่ยก็มีคนเอามาเทียบกันเรื่องของประโยชน์ การใช้งาน damage ความสามารถโดยรวม และดูเหมือน Yae Miko ซี ศูนย์ ณตอนนั้น จะดูเหมือนด้อยกว่า Fischl ซี หก ในทุกๆด้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ damage การซับทีม skill ท่าที่คล้ายกันสุดๆ คือทำ damage ไฟฟ้าจากนอกสนาม แล้วเรื่องที่ Yae Miko เนี่ยเสียเปรียบอย่างชัดเจนคือเรื่องของระยะเวลาในการยืนสนาม เนื่องจากยาเอะต้องเต้นจู้กงถึงสามครั้งด้วยกันนะกว่าจะออกสนามไปได้นะ <laughs> เมื่อเทียบกับ Fischl ที่เปลี่ยนตัวออกมาปุ๊บกด skill ท่าทีเดียว หรือถ้าไม่ตายครั้งเดียวนกมาอยู่ปุ๊บเปลี่ยนตัวออกเลย สั้นกว่ากันเยอะมาก แถมระหว่างเต้นเนี่ยมีสิทธิ์โดนมอนกระแทกหน้าหงายด้วยนะ แถมเท่านั้นยังไม่พอ ถ้ากดถ้าไม่ตายเสาหายต้องเต้นจู้กงใหม่อีก เพราะฉะนั้นสูงสุดเนี่ยต้องเต้นถึงหกครั้งด้วยกันนะอันนี้ไม่นับเวลาในการกด burst นะโอ้โหแล้วตอนนั้นเนี่ย damage ที่ทำได้ก็แทบไม่ต่างกันกับ Fischl ซี หก เลยเผลอๆ Fischl แรงกว่าด้วย นั่นแหละเหตุผลที่ Yae Miko โดนดราม่าอย่างหนักเลยในตอนนั้น แต่หลังจากธาตุไม้เข้ามาครับ Yae Miko ก็ได้เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเป็นคนละตัวเลย Yae ตอนนี้คือเก่งมากๆเวลาไปเล่นกับธาตุไม้โดยเฉพาะเอาไปเล่นกับนาฮิดะจะปกติเนี่ยเวลาที่ Yae Miko กดเต้นสามครั้งกดเต้นจูกงเสกเสาเนี่ยถ้าเป็นทีมอื่นมันเสียเวลา แต่ถ้าเป็นทีมธาตุไม้คือมันเน้นปฏิกิริยาอยู่แล้วทำให้เวลา Yae ออกมาเต้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลเสียกับทีมอะไรขนาดนั้น ตอนนี้บทสรุปก็คือว่า Yae Miko ก็เลยกลายเป็นตัวที่เก่งในแบบฉบับของตัวเองไปแล้วนะ แล้วเท่านั้นยังไม่พอสามารถเอาไปเล่นคู่กันได้ด้วย คือยาเอะคู่ Fischl เนี่ยเล่นกับทีมธาตุไม้ได้เลยโหดคูณสองไปเลยนะฮะ แล้วคู่ที่สี่ไปต่อเลยก็คือ kokomi และ Barbara นั่นเอง kokomi เนี่ยก็คล้ายๆยาเอะคือในช่วงที่ถูกปล่อยมาใหม่ๆเนี่ยเรื่องความสามารถโดยรวมเป็นตัวน้ำที่ heal ได้ไง ไม่ต่างอะไรเลยกับ Barbara ตัวสี่ดาวนะก็เลยถูกดราม่าพอสมควรเอาจริงหนักกว่ายาเอะอีก จนถูกล้อเป็น Barbara ห้าดาวนะไม่ว่าจะเรื่องของ skill ธาตุที่สามารถ heal จากนอกสนามได้เหมือนกัน ถ้าไม่ตายเนี่ยก็ heal หมู่ได้เหมือนกัน แถมของ Barbara เนี่ยดูเหมือนจะเร็วกว่าด้วยซ้ำคือกดปุ๊บ heal ปั๊บเลยคือเพื่อนปางตายเด้งมาเขียวเลยนะของ Barbara เนี่ยแต่ของ kokomi เนี่ยต้องออกมายืนตีก่อนเลือดเพื่อนถึงจะเด้งขึ้นมา คือจำได้เลยตอนนั้นนะ kokomi ถูกจัดเอาไปอยู่ใน tier เดียวกับ Barbara เลยคือให้สถานะเท่ากันนะซึ่งถ้าเอาจริงนะให้พูดความสามารถโดยรวมตอนนั้นสองตัวนี้มันก็คล้ายกันจริงๆคือผมจำได้สมัยผมอยู่ใน patch นั้นนะผมก็เล่นอยู่ตอนนั้นก็ไม่รู้สึกว่าอยากได้ kokomi อะไรเลยเหมือนกันนะแต่หลังจากนั้นนะครับหลังจากมี artifact ใหม่เข้ามาโอ้โหพอพูดถึง kokomi เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทางเกมเนี่ยอวยมากไม่รู้เป็นอะไรนะ artifact ใหม่ก็เอามาให้ส่งมอนหมาตีกันก่อนมาให้อีก kokomi เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นเก่งกว่า Barbara มากขึ้นนะสิ่งหนึ่งที่ kokomi ทำได้ดีกว่า Barbara ค่อนข้างเยอะก็คือการยืนแทงเป็นตัวแบบยืนไม่ได้ยืนเน้น damage แรงแต่ยืนชนให้ทีมนั่นเองและพอ kokomi เนี่ยได้ธาตุไม้เข้ามานะคล้ายๆยาเอะเลยก็กลายมาเป็นตัวโกงสุดๆไปเลยเนื่องจากอันหนึ่งที่ kokomi ทำได้ดีมากๆแต่ Barbara ทำไม่ค่อยได้ก็คือการแปะน้ำนั่นเองนะแมงกะพรุนของ kokomi เนี่ยแปะน้ำทั้งถี่ทั้งกว้างกว่าของ Barbara มากๆ skill Barbara เนี่ยโอ้โหมันแปะน้ำแทบไม่ได้เลยทำให้ kokomi เนี่ยหุ้นขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวถ้าไม่ตายเนี่ยก็กดมาไว้ heal นิดหน่อยกับเอาไว้ refresh เวลาของแมงกะพรุนก็พอแล้วนะตัวนี้เนี่ย kokomi ก็เลยกลายเป็นตัวแปะน้ำที่ต่อเนื่องแปะเองแบบไม่ต้องตีเหมือนซิงชิวอย่าลืมนะซิงชิวกับเย่หลานเนี่ยเวลามันแปะน้ำมันต้องตีก่อนให้ให้ดาบน้ำมันลงซึ่งเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่บางทีเราตีไม่ได้ไงแต่ kokomi เนี่ยแปะ auto แปะหมู่แปะกว้างซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือทีเด็ดเลยทำให้ Barbara เทียบไม่ได้แล้วเลยในตอนนี้นะฮะ และคู่ที่ห้าของเรานะเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะก็คืออาไหแถมและเคอชิงนั่นเองนะหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างตอนที่ข้อมูลของอาไหแถมถูกปล่อยออกมาให้เราเห็นครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยรูปแบบ skill Elemental Burst ของอาไหแถมคือเท่มากและใครได้เห็นเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันเคอชิงธาตุไม้ชัดๆนะฮะคือมันคล้ายมากแล้วจริงไม่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่คล้ายแค่ท่าไม้ตายนะคือท่าไม้ตายมันจะแบบชุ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 บแล้วก็ปังทำ damage เคอชิงเนี่ยมันเป็นเหมือน signature เขาเลยคือสวยมากเน้นความสวยงามนะเคอชิงนะแบบตวัดดาบเป็นรูปดาวสายฟ้าแล้วก็เฉือนทำ damage ไอแถมคือคล้ายมากเปลี่ยนเป็นสีเขียวแทนนะไม่เพียงแค่นั้น skill ธาตุก็คล้ายกันคือสามารถปาบางอย่างออกไปแล้วก็ warp ไปที่ตำแหน่งนั้นและเคลือบธาตุเป็นธาตุของตัวเองอย่างเคอชิงเนี่ยคือปามีดไปปุ๊บแวบไปแล้วก็เป็นดาบธาตุไฟฟ้าใช่ไหมของพี่แต้มเนี่ยก็เคลือบธาตุแล้วก็พุ่งไปแล้วเป็นดาบสีเขียวนะก็คือมันก็คือเคอชิงธาตุไม้เลยเหมือนมากๆนะเหมือนทั้งสองอย่างเลยแต่พอตัวละครเข้ากันมาจริงๆเนี่ยด้วยความที่มันเป็นคนละธาตุนะครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคือถึงรูปแบบการเล่นมันจะมันจะคล้ายๆกันนะรูปแบบ skill อะรูปแบบ skill คล้ายกันแต่ว่ามันคนละธาตุการเล่นก็ต่างกันได้และพี่แต้มก็เก่งกว่าเคอชิงมากแบบไม่เห็นฝุ่นเลยเนื่องจากพี่แต้มเป็นธาตุไม้และมากไปกว่านั้นพี่แต้มเป็นตัวละครที่ทำปฏิกิริยาธาตุได้จากหลายแหล่งมากๆไม่ว่าจะเป็นการใช้โจมตีตีปกติกด E กด Q และที่มากกว่าเคอชิงคือมันมีเอฟเฟกต์เสกกระจกลงมาเพิ่มเติมได้ด้วยนะทำให้เวลาเล่นอาหารแถมเนี่ยต้องกด skill เป็น combo ต่างๆเพื่อจะทำ damage ให้สูงสุดนั่นเองแต่กับเคอชิงในกดอะไรก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นถึงแม้ส่วนตัวนี้เนี่ย skill จะคล้ายกันและถูกนำมาเปรียบเทียบกันในช่วงต้นตอนนี้ทุกคนรู้เห็นเป็นใจด้วยกันแล้วว่าพี่แต้มกินขานะเป็นตัว damage ธาตุไม้ที่ top tier มากๆในตอนนี้นะฮะ เข้าสู่คู่ที่ หก พูดถึงตัวละครที่ถูกจับมาเปรียบเทียบกัน สอง ตัวนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ ทุกคนต้องนึกถึงอยู่แน่ๆเลยก็คือเย่หลันและซิงชิวนั่นเองนะฮะคือต้องบอกว่าก่อนเย่หลันเข้ามาเนี่ยตัวแปะน้ำที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้คือซิงชิวแบบที่ไม่มีตัวไหนมาแทนได้เลย หลังจากนั้นทางเกมเนี่ยก็ปล่อยข้อมูลตัวละครใหม่ ห้า ดาวอย่างเย่หลันออกมา หลังจากทุกคนได้เห็นความสามารถของเย่หลันเนี่ยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันซิงชิวห้าดาวชัดๆ ไม่ว่าจะเป็น skill ธาตุที่มี damage แล้วก็มีอนุธาตุเยอะมากๆ และท่าไม้ตายที่เหมือนกันเป๊ะเลยนะท่าไม้ตายคือเป๊ะมากคือกด Q ปุ๊บอ่ะเปิดบางอย่างแล้วก็ตีตีตีมีอะไรมาพ่นน้ำใส่ศัตรูนะ เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยก็เลยมีคนบอกว่าเอาถ้ามีซิงชิวอยู่แล้วโดยเฉพาะถ้ามีซิงชิว ซี หก แล้วเนี่ยจะเปิดเย่หลันทำไม เพราะมันไม่ต่างกันเลย แต่พอเวลาผ่านไปหลายคนก็เริ่มรู้ความจริงว่า ถึงแม้เย่หลันจะเหมือนซิงชิวในหลาย ๆ รูปแบบต่างๆ แต่สิ่งที่เย่หลันทำได้ดีกว่ามากและซิงชิวทำไม่ได้ก็คือ damage ที่มันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ เพราะเย่หลันมี damage ส่วนตัวจะทำให้ตายเยอะมากๆ แรงกว่าซิงชิวอย่างเห็นได้ชัด และมี skill ติดตัวที่ buff damage ให้ทีมได้ด้วย และกลายเป็นว่า สอง ตัวนี้เนี่ย skill คล้ายกันแต่ว่าหน้าที่ในเกมต่างกันเลย เล่นด้วยกันก็ได้ หรือแยกเป็น สอง ทีมก็ได้เช่นกัน คือใครที่อยากได้การกระแทกอยากได้การเอาตัวรอดที่ดีขึ้นเนี่ยก็ใส่ซิงชิวไป หรือใครที่อยากได้ damage แรงๆก็ใส่เย่หลันไป คือมันดีคนละอย่าง และยิ่งเอามาเล่นพร้อมกันเนี่ยโอ้โหบ้าบอมาก อย่างเช่นทีมฮูเต๋าเล่นกับเย่หลันซิงชิวพร้อมกันโหดมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้เนี่ยก็ดราม่าแค่แป๊บเดียวคนถิงกันไม่ค่อยเยอะเพราะพอเย่หลันเข้ามาคนรู้แล้วว่าโอเคเย่หลันก็เก่งเหมือนกันซิงชิวก็เก่งก็คือเอามาเล่นด้วยกันเลยแล้วกัน หรือเล่นคนละฝั่งก็ได้นะยิ่งแผ่นหลังๆเนี่ยก็ยิ่งมีความต้องการธาตุน้ำเยอะขึ้นไอดีไหนมีตัวละครธาตุน้ำเยอะๆเนี่ยโอ้โหจัดทีมง่ายมากๆนะเล่นได้หมดไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุน้ำแข็งธาตุไม้ธาตุไฟฟ้าครบถ้วนเลยธาตุน้ำเนี่ยแหมเป็นธาตุขี้โกงสุดแล้วถ้าให้ผมจัดอันดับธาตุนะคือธาตุน้ำนี่คือ tier หนึ่งที่หนึ่งแน่นอน เอาละมาถึงอันดับที่เจ็ดนะก็คือคู่ของอิโตะและโนเอลนั่นเองอิโตะที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าโดนเอาเปรียบกับโนเอลว่าเป็นโนเอลห้าดาวนะ <laughs> ซึ่งก็มีการถกเถียงกันอย่างมากมายทั้งไทยและต่างประเทศเช่นเดียวไม่ต่างกันกับคู่อื่นๆก่อนหน้านี้เลยเพราะใดส่วนนี้ถึงถูกเอามาเปรียบเทียบกัน อย่างแรกก็คือตำแหน่งการเล่นที่อิโตะและโนเอลเนี่ยเป็นตัวละคร main ดี พี เอส ธาตุหินเหมือนกันนะคือก่อนอิโตะเข้ามาเนี่ยโนเอลเหมือนจะเป็นตัวเดียวเลยตอนนั้นนะแต่โนเอลเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ตัว meta ขนาดนั้นคือเป็นตัวที่ใครที่อวยก็ปั้น ซึ่งใครที่ปั้นเต็มๆเนี่ยต้องบอกว่าแรงใช้ได้ พออิโตะเข้ามาเนี่ยรูปแบบการเล่นท่าไม้ตายเนี่ยคล้ายกันมาก ก็คือท่าไม้ตายทั้งสองตัวเลยเนี่ยก็คือการเคลือบธาตุหินให้กับอาวุธ แล้วก็มีเอฟเฟกต์กิมมิคของตัวเองนั่นเอง ก็คืออิโตะเนี่ยก็ได้กระบอกมาแล้วก็ฟาดแบบใช้โจมตีงัดขึ้นรัวๆได้ตาม stack ของเขา ส่วนโนเอลเนี่ยก็ฟาดฟาดฟาดแล้วโนเอลเนี่ยก็จะ heal ได้ด้วยนะฮะ แล้วพอมันเป็นตัวหินแบบนี้เนี่ยความเหมือนในอย่างหนึ่งของสองตัวนี้ก็คือมันใช้ทีมเดียวกันเลยนะ อย่างเช่นโกโดจงหลีอาเบโดพวกเนี้ยใช้ทีมเดียวกันได้เลยคือเปลี่ยนแค่ตัว damage แถมอาวุธประจำตัวของอิโตะเนี่ยโนเอลก็เอาไปแย่งใช้ได้ด้วยนะคือมันสเกลตาม defense เหมือนกัน แต่วงเล็บโนเอลมันต้อง ซี หก นะถึงจะเอามาเล่นเป็นตัว damage ได้ เพราะฉะนั้นอิโตะ ซี ศูนย์ ก็จะถูกเอามาเปรียบเทียบกับโนเอล ซี หก นั่นเอง ซึ่งในเรื่องของ damage โดยรวมเนี่ยมีคนบอกว่าทำได้แทบไม่ต่างกันเลยด้วยนะอิโตะจะแรงกว่านี้หน่อยแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าอิโตะมันมีกลุ่มดาวหรือถ้าอิโตะมีของที่มันแน่นๆเนี่ยก็คือส่วนตัวผมก็ให้อิโตะว่ามันแรงกว่าเหมือนกันนะแต่โนเอลเนี่ยก็จะเล่นกันกว่าในเรื่องของว่ามันตี heal ทีมได้ด้วยอย่างตอนฟูรินะออกมาเนี่ยก็มีคนเอาโนเอลมาเล่นกับฟูรินะได้ด้วยก็คืออิโตะทำไม่ได้นะและสิ่งหนึ่งที่โนเอลทำได้แต่อิโตะทำไม่ได้อีกก็คือการสลับตัวและทำให้ตายไม่หายอย่างดีเลยนะก็นี่แหละและในส่วนนี้ถูกนำมาเทียบกันนั่นเองนะครับ มาถึงตัวละครคู่ที่แปดสุดท้ายนะตัวนี้ผมบอกเลยว่าเศร้ามากๆในการต้องพูดชื่อของเขาออกมาก็คือน้อง Yoimiya นั่นเองนะแล้ว Yoimiya เนี่ยมีหลายคู่มากเพราะว่าน้องโยถูกนำไปเปรียบเทียบกับหลายตัวละครมากน่าจะมากสุดในคลิปนี้เลยก็ว่าได้เพราะเป็นตัวละครที่มีรูปแบบการเล่นก็คือกด E เคลือบธาตุให้อาวุธและก็คลิกรัวๆไปซึ่งในเกมตัวนี้มันมีเยอะมากๆนะฮะก็คือแบบกด skill ธาตุตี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 แล้วกดทำให้ตายบึ้มอะไรเงี้ยอย่างเช่นยกตัวอย่างให้เห็นภาพคือฮูเต๋าเป็นต้นนะพี่ริสลี่และ Wanderer ซึ่งก็ไม่แปลกใจว่าทำไม Yoimiya ถึงถูกเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละครเหล่านี้เพราะมันก็คล้ายกันมากคือกด E แล้วก็ปิ้ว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 ใส่มอนนั่นเองแต่สิ่งที่ต่างกันอย่างชัดเจนนะอันดับแรกก็คือ Yoimiya เป็นตัวละครธนูที่ตีได้แค่นัดละตัวเท่านั้นคือธนูมันไม่สามารถโดนมอนสองตัวในนัดเดียวได้แต่ตัวละครตัวอื่นเนี่ยสามารถตีหมู่ได้อันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในจุดอ่อนที่ใหญ่เหมือนกันของ Yoimiya แต่ก็ไม่ใหญ่มากเพราะว่าสามารถเอาไปสู้บอสที่มันมีตัวเดียวได้ถูกไหมแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของท่าไม้ตายนั่นเองเพราะสังเกตว่าตัวละครอื่นๆในในระบบเนี้ยในแนวเนี้ยมักจะมีท่าไม้ตายเป็น burst ก้อนใหญ่หมดเลยเช่น Wanderer ท่าไม้ตายเป็นระเบิด Black Hole อย่างแรงฮูเต๋าเอาผีฟาดแรงโคตรพี่ลิสลี่เนี่ยก็เอาหมัดต่อยมอนนะกระเด็นเหมือนกันก็แรงพอสมควรแต่ของ Yoimiya กดเหมือนไม่มีนะไม่กดดีกว่านะโคตรเศร้านะฮะคือผมจำได้ในช่วง patch อินาซุมะเนี่ยกับ patch เออซูเมรุต้นๆเนี่ย Yoimiya ยังดูเก่งอยู่เพราะว่ามันยังไม่มีตัวที่พูดเข้ามาไงพี่ริสลี่ Wanderer เงี้ยยังไม่มาก็เลยยังดูเล่นได้ยังดูว่าเฮ้ยเอามาสู้บอสมันดีบางทีฮูเต๋ามันยิงมอนที่รออยู่ไม่ถึงอะไรต่างๆมันยังเหมือนยังมีที่ให้เล่นอยู่แต่พอหลังๆเนี่ยมีพี่ Wanderer เข้ามามีพี่นิวิเลตอย่างเงี้ยพี่ริสลี่แบบตัวแบกตัวใหม่ๆที่ไม่ตัวใหม่ออกมาเนี่ย Yoimiya คือตกกระป๋องไปเลยนะอย่างเศร้านะเพราะฉะนั้นนี่แหละก็คือคู่ที่แปดนะที่มีหลายคู่หน่อยของคลิปนี้นั่นเองนะซึ่งส่วนตัวแล้วลาก่อยเศร้ามากหลังๆผมเองก็แทบจะไม่ได้เล่นน้อง Yoimiya เหมือนกันแหมและนี่แหละก็คือแปดคู่ตัวละครที่มีความสามารถคล้ายกันจนถูกนำมาเปรียบเทียบกันนั่นเองนะอ่าใครมีคู่อื่นอีกไหมก็สามารถเสนอกันมาได้อันนี้ก็เป็นเหมือนเสน่ห์ของเกมแนวนี้นะเราก็จะเห็นบางตัวที่เฮ้ยเขาเทียบแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงเลยเทียบแล้วอ่อนจริงอะไรเงี้ยหรือเทียบแล้วเฮ้ยอยู่ๆมันเก่งขึ้นมาอย่างเช่นยาเอะหรือ kokomi ที่มันเก่งขึ้นนะก็มาดูกันว่าตัวใหม่นะ patch สี่จุดหก patch หน้าเนี่ยจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับตัวไหนอีกหรือเปล่าอย่างเช่นเทพไฟเนี่ยน่าจะโดนไปเทียบกับเบนเน็ตแน่ๆนะ <laughs> อันนี้หนึ่งอันแล้วล่ะนะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้มาจนจบถึงตอนนี้อยากดู topic ไหนอีกของเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย